ครับ กาสวัสดีช่วงเที่ยงของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากาสวัสดี พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับครับสำหรับที่นี้ผมก็มี งัวไทยคมแม่ลูกกับงัวลูกผสมบามันมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง อ่าผมบริการส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกแล้วก็ อ่าพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าขอร้องน้ำหลายๆครับพี่น้องครับกราบขอความเห็นใจกันแล้วกันครับอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษตมกันเด้อครับพี่น้องครับอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับบ่มั่นใจว่า อ่า เจ้าของซื้อบ่ได้หรือว่าบ่พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันภายในครอบครัวก็ให้แรงเชียร์แรงใจซึ่งกันและกันจะดีกว่าเด้อครับพี่น้องครับ อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดหรือพ่อแม่พี่น้องอยากเดินทางมาชมตัวจริงก็จับ จี พี เอส มายังที่ทำการอบตเลยครับของว่าก็อยู่ห่างจากที่ทำการอบตนะครับแล้วก็มีทั้งราคายกชุด อ่าแยกชุดครับพี่น้องครับมีงัวมีสองชุดยกชุดกับบ่หลายบาทนะครับเดี๋ยวจังอ่าไปฟังนำกัน เอาไม่เป็นราคาแยกกันครับพี่น้องครับแยกนี่แม่ลูกผู้ เอาราคาเก้าพันห้าครับพี่น้องครับส่งฟรีให้บ่เกินสองร้อยกิโลนะครับเกินสองร้อยกิโลขอค่าน้ำมูกน้ำมันน้ำครับอ่าลูกบ่เกินตัวที่สามในท้องลูกไส้อายุสามเดือนกว่า แม่ก็ ดีบ่ดีแม่ทับแล้วครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นงัวไทยเนาะครับพี่น้องครับแม่บ่ได้สูงหลายเด้อครับพี่น้องครับ แม่กับเมตรสิบห้าเนี่ยนี่ครับพี่น้องครับ งัวไทยแท้ท่านใดหางัวไทยแท้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละ ผูกรามได้กินยาดี นะครับตัวลูกเพิ่น อ่าผ่านไปวันนี้มึงชุดที่สอง ชุดนี้คนกับตัวมาหลายอยู่แต่ว่าเออมันลดบ่ได้ครับพี่น้องครับ มันซื้อมากก็อยากตึงๆแล้วมันเป็นตัวดีๆอยู่ครับพี่น้องครับ อ่าขายยก ตัวละ สามพันเก้าร้อย บาทวิ่งอยู่สามตัวมันก็สิเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่น้องครับประกอบด้วยตัวเมียสองตัวตัวผู้ตัวแดงเข้มหนึ่งตัวรุ่นอายุสี่เดือนบวกครับรุ่นนี้ไม่ต้องป้อนนมครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงผูกลามได้เลยครับ บัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้องยก อ่า ยกหาตัวแม่ลูกไทยกับงัวลูกผสมบามันนี่หาตัวนี่ครับ ตัวเมียสามตัวผู้สอง ขายเลยหนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับนี่ครับผมก็ลดให้ครับ ถ้าถ้าเอาสองชุด เอาชุดเดียวกับ อ่าถ้าเอาย่างละชุดย่างละชุดกับย่างที่น้ำเลี้ยนเด้อครับราคาครับอ่า นี่ครับ เมืองไว้ครับพี่น้องครับก็ พ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงอยู่ครับทั้งแม่ลูกผู้ทั้งง้อน้อยหมูนี่ครับอ่าสำหรับที่นี่จะไว้ในเพียงเท่านี้ครับกล่าวสวัสดีครับ